เรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน เปิดมหกรรมวิชาการอุดมศึกษาราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตแม่ฮ่องสอน นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดมหกรรมวิชาการอุดมศึกษาราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืนครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาคมทุกภาคส่วนได้เข้ามาสัมผัสมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และให้ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆและสถานศึกษาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีส่วนร่วมและตระหนักรับรู้ถึงการพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาค่ะ
ภายในงานครับมีกิจกรรมด้านวิชาการด้านการพัฒนาท้องถิ่นและการแข่งขันทักษะวิชาการของนักเรียนโรงเรียนต่างๆโดยมีกิจกรรมเชิงวิชาการอาทิการเสวนาวิชาการการบรรยายพิเศษการอบรมเชิงปฏิบัติการที่ให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจในจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกหลายหลักสูตร
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นสถาบันอุดมศึกษาระดับปริญญาแห่งแรกและแห่งเดียวที่มีพื้นที่จัดการศึกษาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันมีส่วนราชการและหน่วยงานในวิทยาเขตแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและสำนักงานวิทยาเขตแม่ฮ่องสอน เปิดสอนระดับปริญญาตรีจำนวนเจ็ดหลักสูตรและระดับปริญญาโทจำนวนหนึ่งหลักสูตรค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดปีการศึกษาปีแรกนะครับสำหรับคณะพยาบาล
ใช่ค่ะ
นะครับใครที่สนใจก็สามารถสมัครเรียนได้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ